อ่า วันนี้ได้ฤกษ์เปิด unbox unbox ฝักบัว อาบน้ำพกพานะคะ ที่เราสั่งซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> แต่ไม่เคยใช้เลย อ่า วันนี้ก็ได้ฤกษ์แล้ว พร้อมกับเต็นท์ห้องน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูเต็นท์ก่อน เป็นเต็นท์เราเลือกแบบสีดำมันมีหลายสี แต่สีดำมันน่าจะแบบ พราง แสงได้มากสุด แต่ว่าถ้าตอนอยู่ข้างในกลางคืนเราเปิดไฟไว้มันก็เป็นเงาๆหน่อยนะ อ่า อันนี้ก็ ถังน้ำที่เราจะเอามาใส่น้ำอาบนะคะ มันก็มีตัวดูดอันนี้เนาะ จุ่มเข้าไปเลย ก็ปิดฝาไว้ น้ำจะได้ไม่กระเด็น ห้องน้ำก็ กว้างอยู่ ร้อยอ่า เดี๋ยวเดินเข้าไปให้ดู เป็นสูงร้อย เจ็ดสิบห้า ก็เหลืออยู่อีกประมาณยี่สิบเซนได้ แล้วก็มีอันนี้เป็นเชือกแขวนผ้าแล้วก็ อ่า เอาไว้ใส่อะไรกระจึกกระจึก กระจุกกระจิกไม่ใช่กระจึกกระจึก อ่ะ และอันนี้ที่เราจะมารีวิวนะคะ ก็เป็นฝักบัว อันนี้คือสวิตช์ปิดเปิดของมัน ตัวเมื่อกี้คือตัวที่สูบน้ำและตัวนี้ก็คือฝักบัว เริ่มแรก แบตที่เราใช้ เป็นแบต ยู พี เอส แบตไฟสำรอง ยู พี เอส อ่า สิบสอง โวลต์ แปด แอมป์ เท่านั้นเอง ใช้สำหรับปกติใช้สำหรับ เปิดพัดลม สิบสอง โวลต์นะคะ อันนี้เราก็เสียบไปเลย แดง แดง ดำ ดำ ปึ๊บ ทีนี้ ขั้วมันมันจะเป็นแบบ อ่า ที่จุดบุหรี่ เราซื้อตัวนี้มาแล้ว ก็เสียบเข้าไป ไม่มีมือ นั่นช่วยหน่อย เสียบเข้าไปให้แน่น รึก อ่า แน่นดีแล้วนะคะ แล้วก็ อ่ะ เปิดสวิตช์เลยจ้าน้อง <laughs> น้องเปิดยัง อ่ะ เปิดสวิตช์ อ้าว ทำไมอ่ะ อ่า มาแล้ว อันนี้ เดี๋ยวน้ำหมดพอดี เดี๋ยวจะอาบจริงๆ <laughs> อันนี้ทดสอบให้ดู น้ำก็ไหลแรงอยู่เนาะ ได้อยู่เนาะ อันนี้มันจะปรับระดับความแรงของน้ำมินแม็กนะคะ โอเค เท่านี้แหละ เดี๋ยวจะลองใช้จริงว่ามัน work ไหม แล้วก็ มาบอกอีกทีนึงนะคะ โอเคจ้า